วันนี้จะมาคุยกันเรื่องสุขภาพจิตหรือว่า mental health นั่นเองนะคะได้อยากจะบอกว่าประเทศเราเนี่ยนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกแหละจริง ๆ แล้วนะคะ ยังขาดในเรื่องของความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตของเรานะคะ ที่เราเรียกว่า mental health นะคะในประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็จะค่อนข้างมี awareness หรือความตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากกว่าประเทศเรานะนะมองว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปปฏิบัติกันได้อย่างทั่วถึงนะคะ ทีนี้ทำไมเราถึงทุกคนถึงต้องรู้เรื่องนี้นะคะ คือมันมีความเชื่อผิดๆ เช่น การที่คุณจะไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักบำบัด เป็นโค้ช เป็นนักจิตวิทยา เป็นจิตแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แปลว่าคุณต้องป่วยมากๆแล้ว เกิดเป็น mental illness เป็น disorder หรือว่าป่วย หรือว่าเป็นแบบโรคทางจิตอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย ถึงจะไปหานะคะ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะคะ ในเมืองนอกอย่างที่เราเห็นในหนังในซีรีส์หลายๆอันเนี่ยนะคะ คนที่ปกติอยู่เนี่ยแหละนะคะ ก็ไปหากันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ หลายๆคนก็มีโค้ชอย่างที่ที่นาเล่าให้ฟังว่าผู้บริหารเอง หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโค้ชเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งหนึ่งในหน้าที่ของโค้ชเนี่ย นอกจากจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายต่างๆแล้วนะ เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เราต้องพัฒนาในตัวเราเองนะคะ ก็ยังมีส่วนในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงทางด้านจิตใจให้กับเราด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกโค้ชหรอกที่ที่ specialize หรือว่าเชี่ยวชาญในด้านของ mental fitness นะคะ แต่ว่าอ่ะนี่ด้านเล่าจากประสบการณ์ตัวเองละกันว่ามันเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในการที่จะช่วยลูกค้าเนี่ยบรรลุเป้าหมายต่างๆของตัวเองได้ ไปสู่จุดที่เป็นตัวตนที่อยากจะเป็น สิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัย mental fitness เพราะถ้าเราไม่แข็งแรงทางจิตใจแล้วเราจะพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตยกระดับผลลัพธ์ต่างๆได้ยังไง ถูกไหมคะ ทีนี้ได้อยากให้ทุกคนมองเรื่องของสุขภาพจิตเรื่องของ mental health เป็นแบบนี้ไม่ใช่รอให้ป่วยแล้วค่อยไป อยากให้มองเหมือนกับเรื่องของการไปฟิตเนสเลย ถามว่าทุกวันนี้คนที่ไปออกกำลังกายในฟิตเนสส่วนใหญ่แล้วอะป่วยหรือเปล่า ก็คงไม่ใช่ถูกไหมคะ ก็มีทั้งส่วนที่ป่วยที่หลังชนฝาที่เจอปัญหาแล้วแบบเจอปัญหากับสุขภาพของตัวเองแล้วก็เลยต้องไปนะคะ แต่ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปฟิตเนสเนี่ยก็คือไปเพราะว่าอยากแข็งแรงไปเพราะว่าสนใจในเรื่องของสุขภาพทางกายของตัวเองถูกไหมคะ ทีเนี้ยได้อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของ body แล้วก็ต้องเห็นความสำคัญของ mind ก็คือจิตความคิดด้วยนะคะ เพราะว่ามันสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ด้าน mind เนี่ยนะ ด้าน body ด้วยทั้งหมดเนี่ยมันสัมพันธ์กับผลลัพธ์ทุกด้านในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาออกกำลังกายความคิดกัน เรามาฝึกเรื่องของ mental fitness กันนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่แข็งแรงนะคะ และเมื่อเราสุขภาพจิตแข็งแรงเรามี mental fitness เนี่ยนะคะ เวลาที่มันเจออุปสรรค เจอความยากลำบาก เจอวิกฤตต่างๆเข้ามาเนี่ย มันก็จะทำให้เรารับมือได้ดีและฟื้นกลับสู่สภาพปกติได้นะ เหมือนกับร่างกายเลย ร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย เจอไวรัส เจอแบคทีเรีย เจอบาดเจ็บเข้าไปเนี่ย ก็เยียวยารักษาตัวเองได้ดีกว่าคนที่ร่างกายอ่อนแอ ถูกไหมคะ ในด้านของ mental หรือจิตความคิดเนี่ย ก็เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรอให้ป่วยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมาฟิตกันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มีความคิดความเชื่อที่ติดลบเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตอยู่แล้ว พอพูดว่าดูแลสุขภาพจิตเนี่ย หลายคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เป็นโรคจิตหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไร แล้วมันมี stigma ก็คือความเชื่อที่เป็นเชิงลบเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะทำไมเราไม่มองเหมือนกับมันก็คือความป่วยทางเหมือนโรคต่างๆเช่นกัน นะคะ ทำไมเวลาที่เราป่วยกายเรายังยอมรับได้เลยแต่ทำไมเวลาเราเครียดเป็น burnout หรือมี disorder ต่างๆทางด้านจิตอะทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่แบบเหมือนรับไม่ได้หรือว่าไม่โอเคนะจริงๆแล้วมันก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลรักษาตัวเองเท่านั้นเองอยากให้มองในมุมมองนี้นะคะ ประเทศเรายังต้องเพิ่มในเรื่องของการศึกษาด้านนี้ความรู้ด้านนี้แล้วก็เพิ่มความตระหนักรู้ในเรื่องนี้นะคะเรื่องของ awareness เพราะว่าเมื่อคนรู้มากขึ้นเราก็จะหันมาใส่ใจในเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะคะแต่สิ่งที่หลายๆคนทำก็คือพยายามที่จะหลีกหนีมันนะคะรู้แล้วว่าเริ่มเครียดรู้แล้วเริ่มสะสมปัญหารู้แล้วเริ่มเกิดอาการบางอย่างที่ไม่โอเคที่ไม่ปกติแล้วแต่ก็ยังไม่ไปหาใครมาช่วยหรือว่ายังไม่จัดการกับสิ่งที่ที่เจออยู่หรือความเครียดต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ยังคงสะสมเพิ่มต่อไปเนี่ยนะคะอย่างที่เรารู้กันอยู่ความเครียดเมื่อสะสมไปเรื่อยๆก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะแล้วก็มีแต่จะทวีคูณทำให้ปัญหามันหนักขึ้นเรื่อยๆเป็นเหมือนดินพอกหางหมูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราอยู่จุดไหนเราควรที่จะหันมาใส่ใจนะคะแล้วก็มาพัฒนาความแข็งแรงทางด้านจิตใจความคิดของเรานะคะซึ่งก็มีวิดีโอลงไปใน YouTube แล้วนะคะช่อง Coach Nida ก็อยากให้ไปติดตามกันแล้วก็จะมีอีกหลายๆวิดีโอที่จะมาลงเป็นซีรีส์ค่ะในเรื่องของ mental fitness นะคะ คือนำมองในเชิงของ การ prevent คือการป้องกันนะนำไม่ได้ไม่ค่อยได้มองในเชิงของการที่แบบเมื่อเกิดแล้วจะทำยังไงนะเมื่อซึมเศร้าแล้วจะทำยังไงเมื่อเป็น anxiety แล้วทำไงจริงอยู่ว่าทุกเครื่องมือที่สอนเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับคนที่เป็นแล้วได้นั่นแหละแต่นิดาอยากจะพูดในมุมของคนที่ยังไม่เป็นน่ะนะคะทำไมเราถึงไม่มาใส่ใจเรื่องสุขภาพจิตของเราเนี่ยนะคะความแข็งแรงทางด้านจิตใจความคิดของเราเนี่ยให้มันดีไว้เลยนะไม่ต้องรอให้มันแย่แล้วค่อยมารักษาตัวเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องนี้นะคะแล้วก็หันมาให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะว่าชีวิตที่ดีของคนชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากอุปสรรคและปราศจากปัญหานะอันนี้เป็นความเชื่อผิดอีกอันนึงที่คนมักจะมีมันก็เลยทำให้คนที่มีปัญหามีอุปสรรคในชีวิตพยายามที่จะซ่อนมัน ซ่อนมันไว้นะปัดเก็บเอาไว้ใต้พรมแล้วหวังว่ามันจะหายไปเองหวังว่าปัญหามันจะแก้ด้วยตัวเองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะแก้ได้โดยที่ตัวคุณนั่นแหละที่จะต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วก็แก้นะคะ นะคะ ดังนั้นนะคะ ชีวิตย้ำอีกครั้งนึงค่ะชีวิตที่ดีชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากปัญหาไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ความเจ็บปวดนะคะไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เจออุปสรรคเลยไม่ใช่นะอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของคนที่เข้าใจผิดไปเองโดยเฉพาะทุกวันนี้เรามีโซเชียลมีเดียใช่ไหมเราดูฟีดแล้วเราก็คิดว่าชีวิตของทุกคนเนี่ยปราศจากปัญหาชีวิตของทุกคนดีจังเลยยกเว้นชีวิตของเราซึ่งมันไม่เป็นความจริงค่ะเบื้องหลัง นะคะ รูปภาพวิดีโอต่างๆที่คนลงกันเนี่ยเบื้องหลังทุกคนก็เจออุปสรรคในชีวิตตัวเองทั้งนั้นแหละนะคะ จะเล็กจะใหญ่อะไรต่างๆ ทุกคนก็ต้องเรียนแก้กันไปนะคะ ต้องฝึกแก้ฝึกรับมือกับปัญหากันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันสิ่งนี้ที่นาพูดไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทนอยู่ในปัญหา อดทนกับปัญหาซ้ำๆเดิมๆไม่ใช่เลยนะคะ เมื่อเราเจอปัญหาสิ่งที่เรากำลังจะบอกคือ เมื่อเจอปัญหาเราต้องมีวิธีการในการตัดสินใจ และวิธีกระบวนการในการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลค่ะนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมาลงวิดีโอเรื่องของการ ทำการตัดสินใจแล้วก็วิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆให้กับชีวิตเราด้วยเนี่ย อันนี้นะสำว่าสำคัญมากเลย ถ้าคนเรามีทักษะในการแก้ปัญหา ไม่ใช่หนีปัญหานะ หลายคนคิดว่าตัวเองแก้ปัญหาแต่กำลังหนีปัญหาอยู่นะ คือ หนีปัญหาหนึ่งแล้วไปสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีนะคะ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาเลยด้วยซ้ำแต่มันคือการหนีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นทักษะเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการที่เราจะสร้าง อัตลักษณ์ตัวตนที่เราต้องการที่จะเป็น แล้วก็สร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการที่จะเป็นจริงๆนะก็หนึ่งในองค์ประกอบนั้นคือคุณต้องดูแลความคิดและจิตใจของคุณค่ะนะคะ หันมาใส่ใจเรื่องของ mental fitness กันค่ะ และแน่นอนเมื่อพูดถึงเรื่องของ mental fitness นะคะ ก็จะต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของ self esteem นะคะ แล้วก็การพัฒนาตัวตนเราให้ไปสู่จุดที่เรารู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ชอบตัวเราจริงๆนะคะ ก็มี Workshop นะคะที่จัดกันปีนี้คือ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนะคะ เป็น Workshop Radical Confidence นะคะ ซึ่งไม่ได้พัฒนาแค่เรื่องของความมั่นใจในตัวเองค่ะ แต่เป็นการพัฒนา self esteem นะคะ ซึ่งมีมี หลายเรื่องมากที่เราต้องคุยกันนะคะ แล้วก็จะมีการลงมือทำมีการ วางแผนเฉพาะบุคคลเลยค่ะ ว่าแต่ละคนจะไปพัฒนา self esteem กันได้ยังไงที่มันเป็นแบบลงมือทำได้จริงๆ แล้วก็พัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เราจะพูดกันถึงเรื่องของ self esteem เชื่อมโยงยังไงกับผลลัพธ์ด้านต่างๆชีวิตของเรา เราจะพัฒนาแต่ละด้านเนี่ยให้มันได้ผลยังไง แล้วเชื่อมโยงกับ self confidence ที่เป็นแบบภายในกับภายนอกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกหลายประเด็นมากค่ะที่เราจะคุยกันวันนั้นก็จะมีเรื่องของ mental toughness ด้วยนะคะ คุยเนี่ยไม่ใช่ในเชิงทฤษฎี แต่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเราได้ยังไง เราจะยกระดับผลลัพธ์ในชีวิตของเราได้ยังไงนะคะ ใครที่จริงจังในการพัฒนาตัวเองก็มาเจอกันค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนะคะ สอบถามเข้ามาได้กับใครที่ต้องการลงทะเบียนกับ Workshop นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันค่ะ